ในช่วงเทศกาลปีใหม่สถานที่ท่องเที่ยวและตามเมืองใหญ่ๆก็จะมีคนพลุกพล่านนะคะสิ่งหนึ่งที่มักจะพบเห็นนั่นก็คือขอทานไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นคนแก่ที่จะนั่งขอทานหรือว่าตระเวนไปขอทานตามจุดต่างๆค่ะตำรวจยอมรับนะคะว่าสำหรับการแก้ไขปัญหาขอทานในเมืองหรือว่าตามแหล่งชุมชนแบบยั่งยืนทำได้ยากนะคะถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะเข้มงวดกวาดล้างอยู่เป็นระยะระยะก็ตาม
ค่ะเรื่องนี้ก็มีข้อมูลจากทางเจ้าหน้าที่นะคะที่บอกว่าขอทานส่วนใหญ่นั้นเป็นชาวกัมพูชา ที่แม้ว่าจะถูกจับแล้วก็ส่งตัวกลับก็ยังคงลักลอบเข้ามาขอทานอีกค่ะเพราะมีแรงจูงใจเป็นรายได้ถึงวันละ 500 ถึง 1,000 บาทนะคะและขอทานบางส่วนก็ถูกนายหน้านำเข้ามานี่ก็เป็นอีกรูปแบบของขบวนการค้ามนุษย์ค่ะไปติดตามปัญหาขอทานได้จากรายงานของคุณ Benjapot Thipkamonsang ค่ะ
ริมฟุตบาท เชิงสะพาน และสะพานลอยคนข้าม ในแหล่งที่มีคนพลุกพล่าน เช่นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เรายังสามารถพบเห็นเด็ก และคนชราชาวกัมพูชา มานั่งขอทานอยู่เป็นระยะ ไม่ต่างกับย่านถนนสุขุมวิทและอโศก
ก็เยอะค่ะ กัมพูชา กัมพูเดีย เขาก็จะอุ้มลูกมา แล้วก็จะให้เด็กๆมา ส่วนใหญ่ พวกนี้เด็กบางทีเนี่ย7-8 ขวบ 3-4 ขวบก็มานั่งขอทานตรงบันได บางทีก็ ฝรั่งเห็นฝรั่งซื้อของอยู่เขาก็จะยื่นมือขอตั้งขอตั้งบางทีฝรั่งรำคาญเนี่ยก็จะให้20 10 บาท แล้วแต่ไง
ทีมข่าว ThaiPBS ติดตามกลุ่มขอทานจนพบว่ามีการรวมตัวกันอยู่ที่บ้านพักหลังหนึ่ง ในย่านปริมณฑลและเวลาประมาณ 4 นาฬิกาของทุกวัน กลุ่มหญิงชาวกัมพูชา พร้อมด้วยเด็กๆ จะออกจากที่พักไปขอทานตามจุดต่างๆ หัวหน้าโครงการรณรงค์ยุติเด็กขอทาน มูลนิธิกระจกเงาเปิดเผยว่า ขอทานเหล่านี้80%มาจากประเทศกัมพูชา เนื่องด้วยสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่ตกต่ำทำให้ต้องเข้ามาขอทานในกรุงเทพโดยจะมีการนำเด็กอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุประมาณ 10 ขวบ เข้ามาร่วมขอทานตั้งแต่เช้ามืดจนถึงค่ำ
ประเทศกัมพูชาเนี่ยค่อนข้างจะมี เรียกว่ารายได้ หรือว่า ค่าตอบแทนเนี่ยที่ค่อนข้างต่ำนะครับค่าครองชีพสูงแต่ว่า เรื่องรายได้ของเขาเนี่ยต่ำมากเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจะมีความยากจนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือครอบครัวของเด็กเนี่ยส่วนมากก็จะมีบุตรหลานจำนวนมากนะครับเพราะว่าเขาเองยังมีความหวาดกลัวในเรื่องการคุมกำเนิด นะครับทำให้เขามีลูกหลานเยอะมากคราวนี้เนี่ยพอลูกหลานเยอะมากเนี่ยส่วนหนึ่งเขาก็ไม่สามารถที่ จะเลี้ยงดูบุตรหลานได้ตามเรียกว่ามาตรฐานขั้นต่ำ นะครับทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องเอาเด็กเข้ามาขอทาน
ขณะที่การปราบปรามขอทานหรือการค้ามนุษย์ตำรวจก็ยังดำเนินการอย่างเข้มงวดแต่ก็จะเป็นลักษณะการจับดำเนินคดีส่งกลับประเทศแล้วกลุ่มคนพวกนี้ก็จะลักลอบกลับเข้ามาอีก ผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวและการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุถึงปัญหาเด็กที่เข้ามาขอทานในกรุงเทพมหานครว่ายังเป็นปัญหาที่แก้ยากและต้องทำงานร่วมกันในทุกหน่วยงาน
ค้ามนุษย์เมื่อปีที่แล้วกับค้ามนุษย์ปีนี้ ปีไหนมากกว่ากันเนี่ยไอ้ตัวเลขรวมๆที่มันเป็นเรื่องการค้ากันจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะตอบได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเราโดยตัวเลขในการจับกุมปราบปรามหรือในการดำเนินการของฝ่ายเจ้าหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยเราเห็นว่าตัวเลขมันสูงขึ้น มันสูงขึ้นแสดงว่า เจ้าที่นั้นก็ได้ใช้ศักยภาพในการทำงานหรือมีความรู้มีความเข้าใจมากขึ้นในการที่เข้าไปสู่การจับกุมปราบปรามผู้กระทำความผิด
และเมื่อขอทานเหล่านี้ถูกจับกุม ส่วนหนึ่งจะถูกส่งไปดูแลที่สถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ด หรือบ้านภูมิเวศเพื่อฟื้นฟูจิตใจและให้การศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ 3-6 เดือน ในการติดตามครอบครัวในต่างประเทศ ก่อนที่จะนำตัวส่งกลับประเทศของตนเอง โดยวิธีการติดต่อแบบรัฐบาลต่อรัฐบาล
ในส่วนของเด็กต่างชาติที่เป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นะคะ เราก็มีกระบวนการคุ้มครองนะคะ ถ้าเป็นเด็กไทยเนี่ยเราเป็นกระบวนการคุ้ม สงเคราะห์นะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กต่างชาติเนี่ยเราเป็นกระบวนการคุ้มครอง เนื่องจากเด็กเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะตกเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์ แล้วก็เด็กที่เป็นเหยื่อเองก็มีทั้งเด็กไทยแล้วก็เด็กต่างชาติ ในสถิติตั้งแต่ปี 51 ที่เราดูแลเด็กตั้งแต่มีพรบค้ามนุษย์นะคะ เราก็ดูแลมา 268 คนนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัญชาติพม่า อันดับ1นะคะ อันดับ2ก็เป็นสัญชาติกัมพูชานะคะ อันดับ3ก็เป็นสัญชาติลาว
ผู้ปกครองบ้านภูมิเวศยอมรับว่าที่ผ่านมาบ้านภูมิเวศเคยรับเด็กขอทานที่เข้ามาพักฟื้นที่นี่แล้ว กลับเข้ามาอีกปีละ 1-2 คน แต่ก็ยังมีจำนวนเด็กที่ยังจับกุมไม่ได้ กลับเข้ามาในไทยอีกมาก Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน